ชวนคุยเรื่องของโทนี่ โครสกันหน่อยครับ แน่นอนครับนี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบมากๆ ความสำเร็จของเขาประสบการณ์เกียรติยศต่างๆเนี่ย แทบจะไม่ต้องมีข้อพิสูจน์ใดๆครับ ที่สำคัญคือ มันเต็มไปด้วยความสม่ำเสมอมีมาตรฐานในตัวเองครับ ภาพของเขาใน ทั้งสีเสื้อของทีมชาติเยอรมนีแล้วก็เรอัลมาดริดมันเด่นชัดเหลือเกินครับ มันสมองการออกบอลวิสัยทัศน์ต่างๆ แต่ผมเชื่อว่าอีกหนึ่งเอกลักษณ์ ที่หลายๆคนจดจำนะครับ ก็คือรองเท้าสตั๊ดของเขาครับ Adipure 11 Pro ใช้รุ่นเดิมใช้แบบเดิมถึงแม้ว่าแบรนด์ Adidas จะเลิกผลิตรุ่นนี้ไปแล้วก็ตาม รักเดียวใจเดียวยังคงอยู่กับโทนี่ โครสครับ วันนี้มา ล้วงลึกความลับของเขากันหน่อยครับไอ้เรื่องทำไมถึงชื่นชอบในการใช้รองเท้ารุ่นเดิม แล้วมันส่งผลอะไรบ้าง กับการเล่นฟุตบอลของเขานะครับ ติดตามที่นี่พร้อมๆกันครับ สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ เรื่องราวในโลกของหนังนะครับ เหมือนเดิมครับเล่าสู่ฟังเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ ทางช่องผมเองครับ YakDD นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยแล้วกันนะครับ โครสยอมรับเขาว่าหนึ่งในความชอบส่วนตัวของเขาเนี่ย คือชอบใส่รองเท้าสตั๊ดสีขาวลงสนามครับ เขารู้สึกว่า มันสบายที่สุด แล้วก็รู้สึกว่ามันสะอาด และมันทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้น พูดง่ายๆคือใส่แล้วมันมั่นใจครับ มันส่งผลในเรื่องของจิตวิทยา แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นมีโฟกัสในการเล่นฟุตบอลมากขึ้น เขาเคยเปิดเผยเลยครับ ว่าโทนสีขาวนี่คือสีเดียวเลย ที่เขาเลือกใช้ แล้วก็มาถูกใจในแบรนด์นี้แหละครับ Adipure 11 Pro พอเขาได้สวมใส่ปุ๊บ มันเหมือนรักแรกพบครับ โครสถึงขั้นบอกว่าไม่ต้องการ รองเท้าสตั๊ดรุ่นไหนอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่มันเหมาะสมที่สุดในการเล่นของเขา ถ้าไม่ได้ใส่เนี่ยอาจจะส่งผลถึงเรื่องฟอร์มการเล่น ถึงแม้ว่ามันจะมีการพูดคุยกัน มันถึงขั้นว่า เจ้าของแบรนด์ก็คือทาง Adidas เนี่ยคุยว่า ไปรุ่นอื่นไหม เพราะว่ามันมีรุ่นที่มันเปิดตัว แล้วมันก็ใกล้เคียงกับ Adipure 11 Pro ที่เขาใช้อยู่ แต่ โครสก็ปฏิเสธทุกครั้งครับ เขาบอกว่าพอเข้าใจครับเรื่องของการตลาดเรื่องของ การสร้างแบรนด์ พอมีรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็อยากจะให้นักฟุตบอลใช้งาน แต่พอลองแล้วมันก็ไม่เหมือนเดิมทุกครั้งเลยครับ เพราะมันยังไม่มีรองเท้าสตั๊ดรุ่นไหนที่เข้ารูปกับเท้าของเขามากที่สุด เท่ากับรุ่นที่เขาใช้อยู่ Adipure 11 Pro โครสถึงขั้นบอกว่ายอมรับในบรรดาเพื่อนๆนักฟุตบอลครับที่แบบบางคนเปลี่ยนรุ่น เปลี่ยนสี แล้วสามารถใช้งานต่อได้เลย เล่นต่อได้เลย แต่กับเขาเนี่ยไม่ได้เลย ถ้ามันไม่ใช่รุ่นนี้ไม่ใช่สีขาวไม่ได้เลยครับ ถึงแม้ว่า Adipure 11 Pro เนี่ยนะครับ จะหยุดการผลิตไปตั้งแต่ปี 2014 แต่ทางแบรนด์ Adidas ก็ตอบโจทย์ครับว่าโอเคในเมื่อยังอยากใช้รุ่นเดิมอยู่ก็จะส่งให้ต่อไปเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่เพิ่มเติมมากขึ้นแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับทางโทนี่ โครสด้วยว่าโอเคหรือเปล่านะครับซึ่งที่ผ่านมาโครสก็รับได้กับสิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาและมันก็เป็นผลดีของเขา ถามว่าความรักของเขามันมากมายขนาดไหน กับการใช้สตั๊ดคู่เดิมรุ่นเดิม สิ่งหนึ่งที่โครสให้เหตุผลก็คือนักเตะหลายๆคนครับบางทีใช้รองเท้านัดสองนัดก็เปลี่ยนคู่ใหม่เปลี่ยนคู่ใหม่อะไรเงี้ยแต่กับเขาเนี่ยไม่ได้ครับหนึ่งคู่ที่เขาใช้เนี่ยใช้แบบยาวนานครับจนบางครั้งเนี่ยมันแทบจะหมดสภาพด้วยซ้ำมันมีบางภาพบางคลิปที่เราเห็นครับว่ารองเท้าของโทนี่ โครสเนี่ยโอ้โหสภาพแบบยับเยินเหลือเกินแต่เขาให้เหตุผลว่าที่เขาต้องใช้งานแบบนี้ครับมันจะยิ่งทำให้หนังของรองเท้าเนี่ยมันนุ่มขึ้น แล้วเมื่อเวลาสัมผัสบอลในการเตะในการออกบอลในการจ่ายบอลเนี่ยสัมผัสมันจะแบบมันจะเข้าตรงจุดโฟกัสทุกครั้งแล้วมันถนัดที่สุด แล้วมันเป็นความคุ้นชินที่เขาเปลี่ยนไม่ได้ที่สำคัญครับคลั่งไคล้ถึงขั้นว่าต้องดูแลด้วยตัวเองคือยุคสมัยนี้นะฮะเจ้าที่พวกทีมงานพวกดูแลอุปกรณ์ต่างๆคิดแมนต่างๆเนี่ยจะเป็นคนที่คอยเก็บคอยจัดเรียงทำความสะอาดต่างๆแต่โครสเป็นคนเดียวในทีมเรอัลมาดริดครับที่ทำเองโดยเฉพาะในเรื่องของการทำความสะอาดรองเท้าโครสยอมรับเลยครับว่าผมเหมือนเป็นตัวแปลกประหลาดในทีมเรอัลมาดริดครับเพราะไม่มีนักเตะคนไหนครับที่มาขัดสตั๊ดเองทำความสะอาดด้วยตัวเองเพราะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยช่วยเหลือในตรงนี้อยู่แล้วแต่เขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นความคุ้นชินที่เขาทำมาครับแล้วมันก็ทำด้วยความสบายใจทำด้วยความชอบจริงๆเขาชอบมากๆในช่วงที่แบบล้างน้ำเองขัดเองขัดสีฉวีวรรณมันเหมือนเขาได้โฟกัสแล้วก็มีสมาธิทำให้ตัวเองนั้นไม่ได้ฟุ้งซ่านหรือคิดมากหรือพาตัวเองหลุดไปในความคิดอื่นๆมันเหมือนกับเราทำอะไรสักอย่างที่ทำให้ตัวเองนั้นมีสมาธิครับคนอื่นอาจจะเป็นทำกับข้าวล้างรถสมมตินะแต่โครสเนี่ย สิ่งที่มันเยียวยามากที่สุดก็คือ จังหวะการ ขัดสตั๊ดของตัวเองนั่นแหละครับ ได้อยู่กับตัวเองได้ทบทวนได้ คิดอะไรต่างๆนานา แล้วมันเป็นช่วงเวลาคุณภาพโครสบอกแบบนั้นเลยครับ เขาบอกต่อว่าลงมือทำเองทุกอย่าง เพื่อให้รองเท้าสตั๊ดเนี่ยอยู่ในความพร้อมเสมอสำหรับใช้งานวันถัดไป ถ้าวันไหนไม่ได้ทำ แล้วมันมีคราบสกปรกเนี่ย โอ้โหวันนั้นจะแบบใจมันจะไม่พร้อมครับ มันไม่สบายใจมันไม่ได้อะอย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพที่บรรดาเพื่อนๆร่วมทีมทั้งในทีมชาติทั้งในระดับสโมสรมองเห็นก็คือก่อนที่จะลงสนามหรือก่อนที่จะลงซ้อม โครสก็จะดูแลรองเท้าด้วยตัวเอง แกเรธเบลครับเป็นหนึ่งคนที่ออกมา ยืนยันในเรื่องนี้ช่วงสมัยที่อยู่กับเรอัลมาดริด เขาบอกว่าตกใจมากว่า นักเตะระดับโทนี่โครสทำไมต้องมาขัดสตั๊ดของตัวเองแบบนี้ แต่พอพูดคุยแล้วก็ถึงรู้ว่าอ๋อ อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวหรือว่า รสนิยมส่วนตัวแบบนี้ครับ เบลบอก ไม่เคยเลยครับไม่เคยเห็นที่โทนี่โครสจะปล่อยให้รองเท้าสตั๊ดของตัวเองนั้นไปอยู่ในมือของเจ้าที่ คนที่คอยดูแลของสโมสร เขาเริ่มทำเองล้างเองขัดเองเช็ดรองเท้าเองในทุกๆวัน ซึ่งมันเป็นภาพที่แปลกในตอนแรก แต่พอคุ้นชินก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่ดูยิ่งใหญ่ดีสำหรับตัวเขาในมุมมองของแกเรธเบลนะ เพราะนานจะเห็นครับจะเห็นตั้งแต่ระดับโลกแบบนี้ ดูแลรองเท้าด้วยตัวเอง นอกจากนั้นครับถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องของความสบายใจเรื่องของจิตวิทยาเรื่องของความคุ้นชินเรื่องของการทำสมาธิ อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญครับ ในการดูแลและมันทำให้ ตัวเขาเชื่อว่ามีผลในการลงสนาม นั่นคือใช้ไดร์เป่าผมครับ ก่อนลงซ้อมก่อนลงแข่ง อีกหนึ่งภาพที่คนใกล้ชิดจะเห็นก็คือโครสจะเอาไดร์เป่าผมเนี่ยแหละครับ เป่าลงไปใน พื้นด้านในของรองเท้า รวมไปถึงถุงเท้าของตัวเองด้วยมันแปลกถึงขั้นว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเรอัลมาดริด เคยทำคลิปตรงนี้ออกมา ถ่ายตอนที่โครสนั้นเอาไดร์เป่าผมมาเป่ารองเท้าสตั๊ดของตัวเองแล้วก็ถุงเท้า เหตุผลก็คือ เขาบอกว่าไอ้ความร้อนจากไดร์เป่าผมเนี่ยแหละครับมันช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับเท้าของเขา เขาเชื่อว่าตัวเองไม่ชอบให้เท้าเนี่ยมันเย็นเกินไปแล้วมันจะรู้สึกว่าไม่สบายตัวแล้วพอลงเล่นเนี่ยมันก็จะขาดความมั่นใจซึ่งมันส่งผลไปถึงจังหวะ การสัมผัสบอลครับการเตะบอลเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าเท้าเย็นเนี่ยมันจะเล่นไม่ค่อยดีอ่ะแต่ถ้าทำให้มันเท้าอุ่นขึ้นด้วยการเอาไดร์ไปเป่ารองเท้าสตั๊ดเอาไปเป่าถุงเท้าของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เท้าของเขาอุ่นขึ้นครับ แล้วพออุ่นขึ้น มันก็ให้ความรู้สึกที่ กระชับมากขึ้นแล้วก็สัมผัสบอลได้แม่นยำมากขึ้นออกบอลในแต่ละครั้งเนี่ยมันเข้าจุดโฟกัสดีเหลือเกิน มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เพียงแต่ว่า ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แล้ว มันทำให้ เกิดความมั่นใจเกิดความสบายใจ จนส่งผลไปถึงเรื่องฟอร์มการเล่นในสนาม เลยเธอถึงขั้นว่ารองเท้าสตั๊ดรุ่นนี้ของเขาอะนะครับ Adipure 11 Pro เนี่ยกลายเป็นที่จดจำกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของโทนี่ โครสเขาถึงขั้นเคย เอารองเท้าของตัวเองนะครับ เป็นเกมนัดชิงชนะเลิศ แชมเปี้ยนส์ลีกปี 2018 ที่เจอกับลิเวอร์พูลชนะนั่นแหละครับชนะไป 3-1 นอกจากรองเท้าที่มีธงชาติเยอรมนีแล้วยังมีลายเซ็นของเขา เอาไปประมูลเพื่อทำการกุศลด้วย ได้คืนกลับมาก็หลายแสนบาท คือทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันบ่งบอกครับว่าความรักเดียวใจเดียวในรองเท้ารุ่นนี้ Adipure 11 Pro มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ความหวือหวาหรือความชั่ววูบหรือไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าเฮ้ย ฉันจะต้องสร้างมูลค่าให้กับตัวเองหรือสร้างภาพลักษณ์ให้มันโดดเด่นด้วยการใช้รองเท้ารุ่นเดิมใช้รองเท้าคู่เดิมตลอดเวลา แต่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเหตุผลทางด้านจิตใจแหละครับทำแล้วมันสบายใจชอบสีขาวสตั๊ดขาว แถบดำเชือกสีน้ำเงิน แล้วพอมันลงตัวเมื่อไหร่ โครสเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย แล้วก็ใช้อยู่แบบนั้นครับแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของการดูแลต่างๆทำความสะอาดด้วยตัวเองเอาไดร์เป่าผมเป่าเพื่อให้มันเกิดความอบอุ่น แล้วก็เชื่อว่าตัวเองใส่แบบนี้แล้วมันจะดี ลงเล่นไปด้วยความมั่นใจแล้วสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ให้กับทุกๆคนครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆที่น่ารักดีครับ เลยหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังเราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตโทนี่ โครสจะเปลี่ยนรุ่นไปใส่รุ่นอื่นหรือเปล่านะครับแต่ทุกวันนี้ดูเหมือนว่าทาง Adidas ก็โอเคแล้วล่ะครับ กับความชื่นชอบส่วนบุคคล กับความที่หลงไหลมากกว่าแบบความชอบหรือความรักเดียวใจเดียว แต่มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของการเล่นฟุตบอลของเขาไปแล้วครับ กับรองเท้า ยี่ห้อเดิม เพื่อเพิ่มเติมความมั่นใจให้กับตัวเอง ลองแสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับ เรื่องราวรองเท้ากับโทนี่ โครสผมว่ามันเป็นภาพจำภาพใหญ่ๆเลยแหละ แต่ไหนแต่ไรมาเราก็เห็นแบบนี้มาโดยตลอดคิดยังไงบ้างกับเรื่องตรงนี้หรือว่า ใครมีรองเท้าที่ชื่นชอบแล้วก็ใช้อยู่เป็นประจำรุ่นไหนยี่ห้อไหนลองส่งคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวตามกดหัวใจให้ทุกเมนต์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับในช่องทางของ YakDD นะครับแล้วช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะคอนเทนต์ก็แปลกใหม่มากขึ้นเรื่อยๆได้เจอกับสจโทนได้เจอกับพี่บีแหลมสิงห์อยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมหรืออยากเห็นคอนเทนต์อะไรที่มันแตกต่างไปมากกว่านี้แสดงความเห็นเข้ามาได้ขอบคุณจากใจจริงครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ